สบายดีพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้อ้นก็สิมาเฮ็ดเมนูป่นมะเขือใส่ปลาทูเด้อจ้า กำลังย่าง ใส่กระนาขึ้นไปตัดง่ามักงิ้วพี่น้องเพิ่นตัดเมื่อวานนี่ค่ะยังบ่ หล่อนคักมันยื้อมาใส่หลังคาเฮือน งูมันสิดองขึ้นเฮือน เลยตัดออก ทางผุดนำพู้น เออ ตัดออกโลดนะฮะ มันจังบ่ยื้อมาใส่เฮือนเฮา
สบายดีพี่น้อง
เออ ง่านั่นพร้อม เอาออก
วานนี่ข่อย ตอนมันตกใส่หัวข่อยละ หานี่นะ ตัดยอไว้นี่นะ ตกแฮง
เจ้าก็ขึ้นไปทางเทิงพุ่นแล้วมันจังบ่ พุ่นต้นมะกอกก็ตัดออก เออ แนวนี้แหละคักแล้วบัดนี้ ในแอวนะก็เอาออกซะ มันสิยื้อมาใส่ละฮะ
โอเคแล้วบ่
เออ ทางพุ่นอีกบัดนี้
เอ้ย
ขนาดตัดทางนั้นต่อพี่น้อง
มันเป็นเครือไอ้ทางนี้ตัดถิ่มบ่ มาตำเด้อพี่น้องบัด
สิให้กาหน้าเป็นคนป่นพี่น้อง
ใส่หมากเผ็ด มะเขือ
เดี๋ยว อย่าไปเฮ็ดแนวนั้น ปอกซะก่อน มันดำๆ น่ะ
ปอกเนาะ ตำ
เอาไปงัวใส่ เอาไปงัวใส่แล้วก็ตำ แล้วก็เอาหัวหอมตัวจี่นี่ใส่ นี่ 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 เอาออกตัวมันดำๆ
ใส่ไปงัวเด้อพี่น้อง ตาอ้นมาตำพริกก่อน
นี่ แนวนี้
ตำกระเทียมใส่กับนี่กันเนาะ
กระเทียมเอียง หัวหอมแดงเขาเอิ้นนะ หัวหอมแดงปิ้ง นี่เอาลงไปนี่
หอมแดงเด้อพี่น้อง
เอาตำบาดนี้ ตำหมากเผ็ดแหลกซะก่อนแล้วจังเอามะเขือลง เขือนี่ต้องแกะออกซะก่อน ดำๆ นี่นะ ตำแหลกแล้วบัดนี้ แกะมะเขือใส่ แกะใส่จานนี่เฮ้ย เออ เปลือกมันน่ะ ตำบัดนี้ข้อยสิแกะให้ เอาตำ
เป็นมะเขือสิประตูแห้งพี่น้อง
ปลาทูแห้งปลาปิ้งปลาทูบ่แม่นปลาทูแห้ง
ป่นแห้งเนาะ
ป่นแห้งอะไร ป่นมะเขือไผสิใส่น้ำว้าวบ้า
พอละไม่ขายแล้ว
เอาพอแล้วจังได๋ต้องใส่จนเบิดตัวเฮาปิ้งนี่แหละ
เอาไปหน่อย
แต่ว่าพอแล้ว
มันหลายมันสิแซ่บบ่
มันสิบ่แซ่บ ตำซะก่อนให้มันแหลกๆซะก่อนเดี๋ยวจังใส่ปลาทู
แค่ปลาทูบ่บัด
เอาบานนี้ก็ใส่ซีนปลา ตำ บางคนก็บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความมักความชอบของใครของเรา โอ้ย เบิ้งเบิ้งเบิ้งตำจังสี่มันจังบ่ดัง ตอกแตกตอกแตก ตำจังสี่ มันก็บ่ดังเห็นบ่ ใส่ปลาแดก ตวงเอากะเอา เอาคอยเด้อมันสิฟงใส่ตา คลุกเข้ากัน ช้อนกะหน้าพี่น้องเอ้ย ช้อนกะหน้าป่นมะเขือ ใส่หอมใส่ตำละเอียดเลย เป็นอะไรจ้างเลยยังขี้ซีมอยู่บ่ฮะ
มันเรียกไปทางเดียว
ซีมมึงดู บ่เอาเบื่อตักนี่
จ้ะ
แซ่บแล้วบ่ เอาผักหอมใส่เอายั่วเข้าไป บ่ตำขนาดนั้นก็ได้มันละเอียดแล้ว มีแต่ยั่วผักหอมใส่ละละพอแล้วแล้วพี่น้องมัน สีมือกะหน้า กะหน้าเป็นคนเฮียนเห็ดกับเขา ป่นมะเขือ ใส่ปลาทู อันนี้กะหน้าเพิ่นสิมาทอดไข่ให้ลูกสาวก่อนพี่น้อง
ทอดไข่ให้ลูกสาวพี่น้องนะ
แล้ว
อยากไข่อยู่ เอาไข่ดาวนะเนาะบ้านๆ
ทอดไข่ก่อนแล้วจังผัดผักบุ้งต่อ
ไข่ดาวพี่น้อง
ทอดเอา2หน่วยก็พอแล้ว
เรียบร้อยพี่น้อง พอบอก
เพิ่นสิผัดผักบุ้งพี่น้องมันตำกระเทียมกับมะเขือ ได้แล้วตำแค่หยาบๆก็พอแล้วผัดนะไม่ต้องตำละเอียด พอแล้ว พอแล้วผัดได้แล้ว สิผัดผักบุ้งต่อบัดนี้พี่น้อง
ว่าวันวัน
ใช่ พอแล้วท้ายขวดแล้วฮะ น้ำมันตัวเรือทอดไข่มันก็น่าจะพอแล้ว โอ้หลายขวดแล้ว
เรายังลงก่อน
เอาหมักเพชรกับกระเทียมหั่นลง
มันห่อนก่อนเนาะ
แล้วก็ผัดเลย เอาลงเลย
อันนี้พี่น้องกระเทียมกับมะเขือ
ตาว่ากระเทียมหอมเผ็ดหอมแล้วก็จัง ใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไปแบบนี้ ใส่เบิดหาละ ผักเก็บมาแต่เฮือนนั่น มีข้าวน้อยพี่น้อง เสียงอย่าง บ่เอาตัวมันน้อยค่ะ ตัวใหญ่นะมันคนยากเพราะว่า
ได้แล้ว
ปรุงได้ไหมบัดนี้ ปรุงได้แล้ว มันยาวมันเกะกะ
ผงนัวพี่น้อง ซอสหอย
เออเอาใส่เลย
เพิ่มความหอมได้สมอย
โอ้ย พอแล้ว ใส่น้ำตาลน้อยนึง ผัดบัดนี้ โอ้ยทรงเคลียร์ยากเลยเด้ นะ แล้วบ่บัดนี้ ชิมดูฮะ พอแล้วปรุงได้แล้วปรุงได้แล้วมันสิเปื่อยบ่ได้พักนะ เออ เอาแล้วแหละซีมือกันนะพี่น้องวันนี้
ผักบุ้งไฟแดง
ผัดผักบงเห็ดกะเพรา ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อจ้า
คลิปนี้ก็สิขอลาตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปใหม่ อ่ะบ๊ายบายพี่น้อง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมกาน้าตาอ้นเด้อจ้าบ๊ายบายอีกรอบหนึ่ง
ต่อไป
เพิ่นลืมใส่น้ำปลาเลยพี่น้องเด้อเอามาผัดใหม่
เครื่องความหอมพอ
พอแล้วเค็มแล้วโอ้ยสิเค็มแล้วบาดนี้
บ่เค็ม
ลืมใส่น้ำปลาก็เป็นเนาะ ผู้บอกก็ ลืมสังเกตว่าเพิ่นลืมบ่มีน้ำปลาพี่น้องเอ้ย
พอ
มาซีมเบิ่งจางเฉลวอยู่ เอาโอเคบัดนี้